หลุดกลางไลฟ์ น้องเพชร ลูกชายแม่พุ่มพวง พูดถึงต้นข้าวแบบนี้ หลังโดนชาวเน็ตเอาไปเปรียบเทียบ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ชื่อของต้นข้าวสุปรียา กลายเป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักร้องเด็กเสียงดี แต่ในฐานะศิลปินวัย 13 ปี ที่ต้องเผชิญแรงเสียดทานจากความดังที่มาเร็วและแรงเกินวัย ต้นตอของเหตุการณ์เริ่มจากคลิปหนึ่ง คลิปที่ต้นข้าวขึ้นพูดบนเวทีด้วยน้ำตาคลอ หลังจากเธอเล่าว่าเธอเผลอเลื่อนดูโซเชียล แล้วไปเจอคลิปและคอมเมนต์บางส่วน ที่นำเสียงร้องและการทำงานของเธอไปล้อเลียน บางคำพูดไม่ได้ด่าโดยตรง แต่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งรู้สึกว่าความตั้งใจของตัวเองถูกด้อยค่า คำพูดบนเวทีในวันนั้นไม่ใช่คำพูดของคนโกรธ แต่เป็นคำพูดของเด็กที่เสียใจ สับสน และไม่เข้าใจ ถึงขั้นบอกกับย่าว่า หนูไม่อยากร้องเพลงแล้ว ประโยคสั้นๆ นี้กลายเป็นประโยคที่ทำให้คนทั้งโซเชียลหยุดฟัง หลังคลิปนั้นถูกแชร์ออกไป โลกออนไลน์แตกออกเป็นหลายมุมมอง บางคนมองว่าการที่มีคนนำคลิปของต้นข้าวไปทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นคัฟเวอร์ เล่นแผ่นเสียง หรือเลียนแบบ คือสัญญาณของความดัง เป็นธรรมดาของศิลปินที่กำลังเป็นกระแส แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็มีเสียงตั้งคำถามที่แรงขึ้น ตั้งแต่เรื่องการร้องเพลงบนรถตู้ จนถึงการเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่น บางคอมเมนต์ไม่ได้พูดถึงต้นข้าวโดยตรง แต่พาดพิงผ่านชื่อ ผ่านบริบท ซึ่งสำหรับเด็กวัย 13 ปี คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก และสิ่งหนึ่งที่ต้องแยกให้ชัด คือไม่ใช่ทุกคอมเมนต์ที่อ้างว่าเป็นแฟนคลับ จะเป็นแฟนคลับจริงทั้งหมด มีทั้งที่รัก เอ็นดู และหวังดี และมีทั้งที่อาจใช้ชื่อศิลปินเป็นเครื่องมือ เพื่อเปรียบเทียบ ดึงกระแส หรือสร้างความขัดแย้ง หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือการที่ต้นข้าวถูกยกให้เป็นเงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ คำชื่นชมนี้มาจากครูเพลง ผู้ใหญ่ในวงการ รวมถึงครูสลาคุณวุฒิ ที่เคยกล่าวถึงพัฒนาการของต้นข้าวในเชิงบวก แต่ในโลกโซเชียล คำชมบางครั้งก็ถูกนำไปใช้ผิดทาง เกิดคอมเมนต์บางส่วนที่นำชื่อของเพชรพุ่มพวง ลูกชายของแม่พุ่มพวง มาเปรียบเทียบในลักษณะที่ไม่เหมาะสม และนี่คือจุดที่หลายคนกังวล เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวศิลปินทั้งสองฝ่ายเลย ต่อมาเพชรพุ่มพวงได้ออกมาไลฟ์สดและตอบประเด็นนี้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เขาพูดไม่ใช่การโต้เถียง แต่เป็นการวางขอบเขตอย่างมีวุฒิภาวะ เขายืนยันชัดเจนว่าไม่มีปัญหาอะไรกับต้นข้าว เคยเจอกัน พูดคุยกัน และมีความสัมพันธ์ที่ดี ชื่นชมในความสามารถของต้นข้าว ในฐานะเด็กที่เก่ง สิ่งเดียวที่เขารู้สึกไม่สบายใจไม่ใช่การถูกเปรียบเทียบ แต่เป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าเขาร้องไม่เหมือนแม่ เหตุผลของเขาชัดเจนมาก แม่เป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้ชาย ลายเส้นเสียงย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คำพูดนี้ไม่ได้มีใครแพ้ใครชนะ แต่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับวิธีคิดของตัวเอง เรามาฟังกันว่าช่วงบางตอนที่น้องเพชรพูดถึงน้องต้นข้าวกัน
จู่ๆก็มีคอมเมนต์นี้นะครับ ส่วนตัวผมนะฮะ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับน้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องมากๆเลยนะครับ เราเคยเจอกันมาก่อนนะครับ เคยพูดคุยกันด้วย น้องต้นข้าวเป็นเด็กที่เก่ง มีความสามารถ และตัวผมเองผมก็ชื่นชมน้องมาโดยตลอดนะครับ ผมไม่ได้ติดใจนะครับ ที่จะต้องโดนเปรียบเทียบกับน้อง แต่ผมแค่ติดใจอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นครับ ที่คุณพี่เขาคอมเมนต์มาว่าผมร้องเพลงไม่เหมือนคุณแม่ ผมขอพูดประเด็นเดียวเลยแล้วกันนะครับ เอาจริงๆนะครับ ถ้าดูกันด้วยตาเปล่าเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเห็นกันชัดอยู่แล้ว ว่าผมเป็นผู้ชาย คุณแม่เป็นผู้หญิง กายภาพ เพศสภาพแตกต่างกันจนเห็นได้ชัดขนาดนี้ ถ้าคุณพี่เขายังคาดหวังให้ผมร้องเพลงเหมือนคุณแม่ ผมว่าผมคงทำให้ไม่ได้จริงๆครับ
หลังจากนั้นต้นข้าวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบพี่เพชรด้วยถ้อยคำสุภาพ แสดงความเคารพและความอ่อนน้อม ไม่มีการต่อว่า ไม่มีการเล่นบทเหยื่อ มีเพียงคำว่า ขอบคุณที่เอ็นดูหนู สำหรับเด็กวัย 13 ปี การรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น เหตุการณ์ทั้งหมดสะท้อนอะไรหลายอย่าง 1. โซเชียลมีเดียทำให้เสียงใครก็ดังได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเสียงนั้นถูกต้องหรือมีความรับผิดชอบ 2. การใช้คำว่า FC ของใครในคอมเมนต์ที่รุนแรง สุดท้ายคนที่โดนผลกระทบที่สุด ไม่ใช่คนพิมพ์ แต่คือศิลปินที่ถูกพาดพิง 3. เด็กอายุ 13 ปียังต้องเรียนหนังสือ ต้องทำงาน ต้องดูแลครอบครัว และยังต้องรับมือกับอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งผู้ใหญ่อย่างเราควรมีสติและความเมตตามากกว่านี้ วงการลูกทุ่งเติบโตมาได้เพราะการให้เกียรติกัน ไม่ใช่การเหยียบกันขึ้นไป เสียงเพลงไม่ควรเป็นสนามประลอง และเด็กที่มีความฝันไม่ควรถูกทดสอบด้วยความใจร้ายของผู้ใหญ่ ถ้าเจตนาดี เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าเจตนาไม่ดี มันก็สะท้อนตัวคนทำมากกว่าศิลปิน เรื่องนี้อาจดูเหมือนดราม่า แต่แท้จริงแล้ว มันคือภาพสะท้อนของราคาความดัง ต้นข้าวสุปรียาไม่ได้ขอให้ใครยกย่อง ไม่ได้ขอให้ใครเปรียบเทียบ เธอแค่ร้องเพลงเพื่อ support ตัวเองและครอบครัว ด้วยหัวใจของเด็กคนหนึ่งที่รักเสียงเพลง และสิ่งเดียวที่สังคมควรทำไม่ใช่เลือกข้าง แต่คือเลือกความเมตตา เพราะแสงที่สวยงามไม่ควรถูกดับด้วยมือของคนที่ไม่เคยรู้ว่า การยืนอยู่ใต้แสงนั้นมันหนักแค่ไหน อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่แอดมินอยากฝากไว้ในคลิปนี้ คืออยากส่งสารตรงไปถึงชาวเน็ตทุกท่าน ที่มีวุฒิภาวะ มีสติ และมีโลกทัศน์ที่กว้างกว่าเด็กคนหนึ่ง อย่าลืมว่าต้นข้าวสุปรียาเป็นเพียงเด็กอายุ 13 ปี อายุของเราหลายคนมากกว่าเขาเป็นสิบๆ ปี มีวุฒิภาวะ มีการศึกษา มีโลกทัศน์ที่กว้างกว่า เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพิมพ์คำใดคำหนึ่งออกไป ลองหยุดคิดสักนิดว่า ถ้าคำพูดนั้นย้อนกลับมาหาลูกหรือหลานของเราเอง เราจะยังพูดแบบเดิมหรือไม่ การต่อว่า การประชด การเสียดสี ต่อให้ไม่ได้เอ่ยชื่อโดยตรง แต่เมื่อมีบริบท มีการพาดพิง มันก็สามารถบั่นทอนความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งได้โดยไม่รู้ตัว และถ้าวันหนึ่งต้นข้าวทำอะไรผิดพลาดจริงๆ ขอให้เรานึกถึงเขาในฐานะเด็กคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้ชีวิต เหมือนลูก เหมือนหลาน ที่ยังต้องได้รับคำสั่งสอน ไม่ใช่คำตัดสิน ผู้ใหญ่ที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดในคอมเมนต์ แต่คือคนที่รู้จักแยกแยะ รู้ว่าอะไรควรพูด อะไรควรหยุด และเลือกใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เพราะการเติบโตของเด็กคนหนึ่งไม่ควรถูกขัดขวาง ด้วยคำพูดที่ไร้รับผิดชอบ จากผู้ใหญ่ที่ลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่ง ตัวเองก็เคยเป็นเด็กมาก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ